ครับ Kaki ครับ วันนี้ก็จะมา แนะนำนะครับเรื่องการ เปลี่ยนแฮนด์จากแฮนด์เดิมซึ่งคันรุ่นนี้จะมาเป็นแฮนด์ M นะฮะแฮนด์สูงหน่อยนึงแต่ว่าเรามองจากตัว รถแล้วเนี่ยบางทีมีความรู้สึกว่ามันจะสูงเกินไป คันนี้เนี่ยได้เปลี่ยนแฮนด์จากเป็นแฮนด์ M มาเป็นแฮนด์ยก สองนิ้วนะครับของเดิมเนี่ยแฮนด์จะอยู่ในระดับ ประมาณนี้ นะครับซึ่งซึ่งซึ่งเราเนี่ยบางทีเราเราดู feeling มันแล้วเนี่ยในการขี่แล้วดูแล้วจะ ค่อนข้างจะเทอะทะไปนิดหนึ่ง หรือบางคนถ้าต้องการเดิมๆเห็นสูงๆอย่างนี้ก็ ไม่ต้องไปทำอะไรมันแต่ในกรณีที่เปลี่ยนแฮนด์นะฮะสมมุติว่าเราเปลี่ยนแฮนด์จากเดิมเนี่ยซึ่งมันจะมีระดับความสูงอยู่ในระดับหนึ่งแล้วสายเบรกสายเกียร์เนี่ยเขาก็จะสูงตามไปด้วยซึ่งถ้าเราเปลี่ยนแฮนด์เป็นตัวสั้นลงนะ สายเบรกสายเกียร์เนี่ยพวกเนี้ยมันก็จะยาวแบบ ท้องย้อยลงมาเลย กรณีตรงนี้ถ้าของถ้าเราเปลี่ยนแล้วเราไม่ได้ทำอะไรมันมันจะย้อยยาวลงมาถึงข้างล่างนี้เลยแล้วก็จะมาขดตัวอยู่ตรงบริเวณนี้ นะครับผมทำโดยการลักษณะก็คือ ฝั่งของ สายเกียร์ฝั่งขวานะฮะเกียร์ผมจะไม่ได้ตัดเขาเพราะว่ามันสามารถที่จะล่นสายเข้าไปได้ เราเพียงแต่ ล่นสายที่มาตรงบริเวณนี้นะฮะ นะครับแล้วก็ดึงออกมา ให้มันออกมาโค้งข้างนอก เยอะๆแทนเพราะของเดิมจะจะโค้งสั้นกว่านี้จะจะจะโค้งสั้นกว่านี้นิดเดียว หรือถ้าใครดูแล้วไม่สวยก็ตัดทิ้งได้เลยครับตัดให้มันให้มันสั้นลงแต่ว่าตรงเนี้ย โรงงานให้มาโดยการมี cable tie รัดมาหนึ่งเส้นนะครับโดยส่วนตัวผมคิดเดี๋ยวผมจะทำก็คืออาจจะต้องย้ายสายเนี่ยให้มัน เข้าไปอยู่ด้านในของตัวตะแกรงท้ายเพราะตะแกรงท้ายเนี่ยเขาจะโค้งงอออกมาตัวสายเนี่ยสามารถที่จะลอดผ่านตะแกรงไป นะครับซึ่งมันก็จะ เป็นการ์ดป้องกันไม่ให้สายเกียร์โดนเวลาเราพับรถเข้ามาตัวตะขอเกี่ยวของตัวรถจะเกี่ยวบริเวณนี้มันอาจจะโดนถูกอะไรต่างๆนะฮะ ผมจะย้ายเข้าไปอยู่ด้านในแทน นะครับ สรุปว่า จะเปลี่ยนแฮนด์สายเกียร์ถ้าไม่ตัดก็ได้ครับทำอย่างนี้ ตอนนี้เส้นนี้เนี่ยผมไม่ได้ตัด ผมยัดเข้าท่อแล้วก็ออกมา ดึงให้มันยาวอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับเดี๋ยวก็จะเพียงแค่ย้ายเข้าไปอยู่ด้านใน นะครับเพียงแค่เราถอดน็อตตะแกรงตัวนี้ นะครับแล้วก็ย้ายสายเข้าไปอยู่ด้านในตรงนี้ซะ เท่านั้นนะครับ โอเคนะครับส่วนข้าง ข้างข้างสายเบรกซึ่งสายเบรกเดิมทีเนี่ยมันก็จะมา อ่า เป็นเบรกหลังมานะฮะนะฮะจากจากจากมือซ้ายมาเบรกหลังมาเนี่ย สายเบรกหลังมันก็จะมาคู่กับสายเกียร์มาพอมาจากสายเกียร์มาถึงตรงบริเวณบริเวณเอ่อเหนือกะโหลก เหนือกะโหลกผ่านท่อนั่งมาแล้วเนี่ย ของเดิมเขาเนี่ยเดิมทีผ่านท่อนั่งมามันจะมาตรงบริเวณอ่า ตรงนี้แล้วก็จะ เข้าเข้ามาอยู่บริเวณนี้โดยที่สายเบรกเนี่ย จะพาดบนท่อข้างบน พาดบนท่อมาแล้วก็จะมา stop ยึดตรงนี้บริเวณนี้เขาจะมี clamp มาติดมาให้หนึ่งอัน นะครับ เดิมทีสายเบรกหลังจะวางอยู่บนท่อหางหลังนะครับพอถึงตรงบริเวณนี้มี clamp รัดปั๊บมันก็จะมาโด่งปึ้งขึ้นมานี่เป็นหนวดกุ้งเลย นะครับจะโด่งขึ้นมาเป็นหนวดกุ้งขึ้นมาตรงบริเวณจุด stop ของ อ่าตัวสายเบรกตรงนี้เพื่อจะมาจับดิสเบรก ซึ่งเรามองดูแล้วเนี่ย ทำไมไม่ทำให้มันเหมือนกันซะสองฝั่งไปเลย นะครับซึ่งซึ่งซึ่งเดิมทีเนี่ยผมทำรถผมก็จะเอาสองเส้นเนี่ยรวบไปอยู่ฝั่งเดียวกันหมดเลยแต่เนื่องจากคันนี้เป็นดิสเบรกมันมาฝั่งฝั่งซ้ายก็มาตามนี้ร้อยเข้าท่อสิครับในท่อมันมีรูอยู่แล้วตรงหัว จับร้อยเข้าท่อไปซะ แล้วก็ออกมาโผล่ตรงรูด้านนี้ซึ่งมันก็มีรูอยู่แล้วเราไม่ต้องไปเจาะเฟรมมันด้วย ตัดตรงปลอกของเดิมมันเนี่ยออกไปประมาณสักสองนิ้ว นะครับแล้วก็หาซื้อไอ้ตัว ข้องอข้ออ่อน ของสาย V เบรกข้ออ่อนของสาย V เบรก นะฮะย้ำว่าเป็นข้ออ่อนของสาย V เบรกนะครับ มาใส่ตรงบริเวณโค้งนี้ เพื่อ จะให้มันไม่หักตัวเกินเกินไปตัวนี้จะเป็นสายอ่อนข้างในจะมีเคเบิลอย่างเดียว ตรงนี้จะเป็นสายอ่อนนะครับตรงนี้ผมดูแล้วเนี่ยมันจะ เรียบร้อยกว่าเดิม โดยที่ มันไม่ต้องมาขดตัวอยู่บริเวณนี้แล้วเป็นหนวดกุ้งยาวๆขึ้นมาตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ก็จะไม่ขดตัวด้วยนะครับ ส่วนแคมป์ตัวนี้เราก็จะเอาเอาไว้ภายหน้าเราจะทำอะไรเราก็ว่ากันไปนะครับจะเอามาทำประโยชน์อะไรได้บ้างนะครับ นะครับ โอเคครับเทคนิคเล็กๆน้อยๆครับในการทำรถ ซึ่ง ในกรณีที่เราจะเปลี่ยนแฮนด์ จากแฮนด์ยกสูงๆนะครับมาเป็นแฮนด์ที่ต่ำลง ตัวนี้ผมใช้แฮนด์ยก ประมาณสองนิ้วเท่านั้นเองนะครับ ยกประมาณสองนิ้ว ซื้อใน Lazada หรือว่าใน Shopee นะฮะเยอะแยะไป เอฟ เอ็น เอฟ Sport นะครับตัวนี้ตัวหนึ่งก็ประมาณ ร้อยกว่ากว่าสองร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับ ไม่ต้องตัด ปลายด้วยฮะพอดีพอดี นะครับ โอเคครับ kaki ครับผม